สวัสดีค่ะ กินนี่มาต่อเป็น EP ที่ 2 นะคะ ซึ่งจะเป็นการรีวิวเปรียบเทียบระหว่างไพ่จีนแล้วก็ไพ่แท้นะคะ โดยที่กินนี่จะบอกความหมายไพ่ไปด้วยค่ะ มันจะเป็นความหมายเชิงความรักความสัมพันธ์ล้วนๆนะคะ จะเป็นแค่ keyword หลักๆเท่านั้นค่ะ สำหรับใครที่ไม่ค่อยเข้าใจความหมายไพ่เวลาที่ดูเรื่องความรักอะค่ะ สามารถที่จะจำ keyword นี้ไปได้แล้วก็ไปอ่านไพ่ให้ตัวเองได้นะคะ อย่างไรในช่วงนี้ก็จะได้ยินเสียงฝนไปด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนค่ะ ทีนี้เองก็หวังว่าคุณที่มารับฟังอะค่ะจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ เมื่อได้ยินเสียงฝนไปด้วยค่ะ งั้นมาดูความหมายเลยนะคะ ความหมายไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ในเชิงความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นความรู้สึกที่รักมากๆ รักแบบ รักไร้เงื่อนไขอะค่ะ คือแค่เราได้รักอะค่ะ เราก็มีความสุขมากๆแล้ว แบบไม่ได้ปรารถนาที่จะให้อีกฝ่ายอะค่ะ ให้ความรักเรากลับมาเท่าไหร่หรอก แต่ขอแค่ว่ายินดีรับมันไป แล้วก็มีความสุขที่ได้รับมันไปอะค่ะ รวมทั้งเป็นความหมายของรักครั้งใหม่ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ไพ่สองถ้วยค่ะ ไพ่สองถ้วยอะค่ะ จะเป็นความหมายที่มีความรักที่มันตรงกัน หมายถึงการปรับความเข้าใจ แล้วก็ อีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ รู้ว่าอีกฝ่ายรักกันนะ แล้วก็คือรู้กันทั้งคู่เลยค่ะ ว่ามีหัวใจที่ตรงกัน มีหัวใจที่รักกัน แล้วก็มีความจริงใจให้กับกันและกันแน่นอนนะคะ ก็คือในความสัมพันธ์นะคะ มีความรักให้กันแน่ๆ มีความปรารถนาดีให้กันแน่ๆอะค่ะ อาจจะเป็นเนื้อคู่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่า พูดคุยอะไรกัน แล้วก็หลังๆมาไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ จะมีช่วงเวลาที่ได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ทำให้เข้าใจกันได้มากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนไพ่สามถ้วยอะค่ะ ถ้าเป็นแนวความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็คืออยากที่จะใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข แล้วก็มีความหวังที่จะเปลี่ยนสถานะไปอีก step หนึ่ง สมมุติว่าตอนนี้ค่ะ เป็นสถานะที่เป็นแค่ คนคุยใช่ไหมคะ ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปเป็น ความสัมพันธ์ที่มันจริงจังมากขึ้น หรือจากที่ตอนแรกอะค่ะ คือมันแล้วแต่ไพ่รอบข้างจริงๆนะคะ บางทีอาจจะหมายถึงว่าตัวเขาอะค่ะ เปลี่ยนความคิดว่าจากที่จะคบเราเป็นแฟนนะคะ ไปเป็นแค่เพื่อนก็ได้ คือต้องดูบริบทรอบข้างจริงๆค่ะ และถ้าหากว่าความหมายไพ่รอบข้างอะค่ะ เป็นความหมายที่มันดีจริงๆอะ มันจะเป็นความหมายที่มีโอกาสได้ไปเจอญาติๆของอีกฝ่ายได้นะคะ คือเขาจริงจังกับเราถึงขนาดที่อยากจะแนะนำให้ญาติของเขารู้จักเลยอะค่ะ ส่วนไพ่สี่ถ้วยนะคะ ก็จะเป็นความหมายว่า รู้สึกเบื่อหน่าย ไม่ค่อยพอใจ ต้องทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการนะคะ ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบเลย ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วอะค่ะ ตัวเขาอะมีสิ่งดีๆมากมายอยู่รอบข้างเลยนะ แต่เขาก็ไม่ได้มองเห็นมันเลยค่ะ คือเขาไม่ค่อยจะพอใจกับหลายๆอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ แม้ว่าจะมีอะไรที่ดีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เขาก็ปิดหูปิดตาไม่สนใจไม่อยากได้อะค่ะ อาจจะเป็นความหมายที่แบบว่าเรื่องมากได้เช่นกันนะคะ คือมันมีความหมายที่เชื่อมโยงกับไพ่สี่เหรียญเลยค่ะ สี่เหรียญนะคะ เขาจะคิดทบทวนใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ทำอะไร ส่วนไพ่สี่ถ้วยอะค่ะ จะเป็นแนวแบบว่ามีอะไรเข้ามามากมาย มี offer มากมาย แต่ก็ไม่ได้สนใจอะค่ะ ก็สุดท้ายก็คือไม่ทำอะไรอยู่ดี ถึงแม้ว่าจะลงมือทำกับอะไรก็ตามอะค่ะ ก็จะเป็นในแนวที่ ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำมันจริงๆ คือต้องไปช่วยเหลือคนอื่น ต้องโดนคนอื่นนะคะ มาแย่งสิ่งที่ตัวเองต้องการไปอะค่ะ ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยพอใจหลายๆอย่างอะเนาะ แล้วก็ไพ่5ถ้วยค่ะ ไพ่5ถ้วยอะค่ะ จะหมายถึงความคิดถึงได้นะคะ แล้วก็คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่มันพังไปแล้ว เสียไปแล้ว แล้วก็รู้สึกอาลัยอาวรณ์กับมันมากๆอะค่ะ แม้ว่าจะมีความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาก็ตามอะค่ะ แต่ว่าตัวเขาก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรที่มันดีๆรอบตัวเท่าไหร่ คือเขาอะค่ะจมอยู่กับอดีตมากเกินไปจนลืมมองปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้อะค่ะ ก็เลยไม่สามารถที่จะอยู่กับปัจจุบันได้ คือมัวแต่อาลัยอาวรณ์ซะจน ไม่ได้สนใจว่าปัจจุบันนะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไง มันเป็นแนวที่ไม่ยอมรับความจริงที่มันจบไปได้เช่นกันนะคะ ความหมายของไพ่6ถ้วยอะค่ะ จะเป็นความหมายที่คนเก่าได้นะคะ แล้วก็เป็น ความรักจากอดีตชาติได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ความทรงจำเก่าๆ แฟนเก่า รักต่างวัย ความรักไร้เดียงสา แล้วก็การคิดถึงเรื่องราวดีๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตค่ะ มันเป็นความหมายที่ดีๆนะคะ ถ้าถามว่าเขารักเราไหมอะค่ะ ก็คือเขารักเรานะ แล้วก็เขาอะค่ะมีความคิดถึงเรื่องราวดีๆในอดีตมากมายเลย จนอยากที่จะเข้ามามอบความรักให้เราอะค่ะ ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ไพ่7ถ้วย ไพ่7ถ้วยอะค่ะ จะเป็นความหมายที่อีกฝ่ายอะค่ะ จินตนาการกับเราไปไกลแสนไกลเลยค่ะ ถึงเรื่องราวต่างๆว่ามันจะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีอย่างงู้น ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันจะดีจริงไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะ หรือไม่ตัวเขาก็มีตัวเลือกเยอะ แล้วก็ เป็นคนที่เพ้อเก่ง จินตนาการเก่ง คิดไปเองเก่งมากๆอะค่ะ จนมันทำให้ขาดจินตนาการในความเป็นจริงไปมากๆเลยค่ะ หรือไม่ตัวเขาก็มีอะไรให้ทำเยอะมากๆซะจนเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรเลยอะ อาจจะเป็นคนที่มีศักยภาพทำหลายอย่างได้เยอะก็ได้นะคะ หรือไม่ตัวเขาก็มีปัญหาเยอะมากๆในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นคนที่ยุ่งเรื่องงานจนไม่มีเวลาให้คนที่เขารักได้เช่นกันนะคะ แล้วมันทำให้ เป้าหมายที่วางเอาไว้ในความสัมพันธ์นะคะ มีความสั่นคลอนแล้วก็ไม่ชัดเจนได้ค่ะ ส่วนไพ่8ถ้วยค่ะ จะเป็นความหมายที่ ปล่อยวางความรู้สึก ปล่อยวางความคิดความสัมพันธ์ที่มันทำให้รู้สึกยังไงก็ตามอะค่ะ ต่อให้จะรู้สึกดี หรือว่าจะรู้สึกไม่ดีก็ตามอะค่ะ ก็ขอหันหลังให้ก่อน เพราะว่ามันยังไม่ค่อยใช่เวลาที่ควรจะมาโฟกัสในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้อะค่ะ แล้วก็ต้องดูบริบทอีกทีนึงนะคะว่าไพ่แวดล้อมอะค่ะ ตัวเขาว่ามีอะไรที่มันเกี่ยวข้องในช่วงนั้น คือถ้าหากว่ามีปัญหาเรื่องงานนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าตัวเขาจะหันหลังในความรัก เพราะว่าเขาต้องไปลุยเรื่องงานก่อน แต่ถ้าหากว่าตัวเขาอะค่ะเจ็บกับความรักมากๆใช่ไหมคะ เป็นไพ่ความหมายที่เป็นบริบทรอบข้างอะค่ะ ก็แปลว่าตัวเขาอะขอปิดใจแล้ว เพราะว่าเขาเจ็บปวดมามากๆแล้วอะค่ะ แบบว่าอยากที่จะเดินไปเริ่มใหม่กับอะไรที่มันดีๆอะค่ะ แม้ว่าตอนนี้จะรู้สึกรักมากคิดถึงมากต้องการมากก็ตามเนาะ แต่ก็คิดมาดีแล้วล่ะค่ะว่าแบบ ก็คงจะไม่ใช่จริงๆละมั้ง อะไรประมาณนี้ค่ะ ไพ่เก้าถ้วยอะค่ะ จะหมายถึงความรู้สึกที่ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง พอใจกับสิ่งที่มีอยู่ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าอยู่ในความสัมพันธ์ของความรักอะค่ะ จะเป็นแนวที่แบบว่าตัวเขาอะจริงจังนะ แล้วก็มีความสุขมากเลยในความสัมพันธ์นี้ มีความปรารถนาดี แล้วก็ มีความรักเราแบบ ถึงขั้น อยากที่จะเดินทางมาเจอ อยากที่จะสานสัมพันธ์ด้วยค่ะ มันเป็นความรู้สึกลึกๆภายในหัวใจอะค่ะ ว่าเขารักเรามากๆ มีความรักให้เรามากๆ แต่ก็ยังไม่ได้แสดงอะไรออกมาให้เราได้รู้มากมายอะค่ะ เป็นอารมณ์ที่ตั้งใจรักได้นะคะ รักแบบว่ายินดีที่ได้รักก็พออะค่ะ และถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะมันเดินทางมานานมากๆแล้วอะค่ะหมายถึงอยู่ในความสัมพันธ์มานานมากๆแล้วอะค่ะ จะสามารถพัฒนาไปจนถึงขั้น10ถ้วยได้นะคะ แล้วก็ความหมายไพ่10ถ้วยนะคะ ก็คือตัวเขาอะค่ะมีความปรารถนาที่จะสร้างครอบครัวกับเรา คิดจริงจังถึงขนาดที่อยากจะมีลูกกับเราอยากที่จะแต่งงานเลยค่ะ คือเขาอยากที่จะมีความสุขกับเราแบบว่าได้มีลูกด้วยกัน สร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ แล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ จะเป็นความหมายที่ตัวเขาอะค่ะเป็นคนที่ใช้อารมณ์ในความรักความสัมพันธ์มากเป็นพิเศษเลย เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบที่จะ มีความสุขในการเมตตาค่ะ เป็นความรักที่ตัวเขาอะ มีแต่ความปรารถนาดีให้ แล้วก็เป็นความหมายว่าเป็นข่าวดีได้เช่นกันนะคะ ถ้าถามว่าตัวเขารู้สึกยังไงกับเราอะค่ะ ความหมายของไพ่เนี้ยค่ะจะเป็น ความรู้สึกรัก เอ็นดู อยากคุยด้วย อยากที่จะทำให้เรามีความสุขค่ะ แล้วก็ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ จะหมายถึงมีคนเข้ามาจีบ แล้วก็มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ จะเป็นความรักที่แบบว่าตัวเขาเป็นคนที่พูดเก่งมาก จะเป็นความรักที่น่ารักมากๆเลยอะค่ะ คนที่เข้ามาจีบอะค่ะ คนที่เป็นถ้วยอะนะ จะเป็นแบบว่า อ่อนนุ่ม แล้วก็ช่างพูดช่างคุยอบอุ่น แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ตรงสเปคคุณดีมากๆเลยค่ะ แล้วคุณก็มีความสุขนะที่เขาเข้ามาจีบคุณ คือเขาน่ารักดีค่ะ ทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้ คนแบบนี้ก็มีด้วยเนาะ น่ารักดีเหมือนกันแฮะ <coughs> แต่ว่าตัวเขาอะค่ะจะเป็นคนที่ใช้อารมณ์มากๆเลย แบบว่า ใช้อารมณ์มากจนเกินไปอะค่ะ จนคุณรู้สึกว่ามันดูเพ้อจินตนาการมากเกินไปไหม ดูไม่ค่อยจริงจังหรือเปล่า แต่ตัวเขาอะค่ะทำทุกอย่างตามอารมณ์นะ ก็เลยมีความโรแมนติกในหัวใจของเขามากๆค่ะ แล้วก็ไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะ จะเป็นความหมายที่มีความรักเราหึงหวงเรา ตั้งใจที่จะ มีแค่เราคนเดียวอะค่ะ ถ้าหากว่า คุณเป็นผู้ชายอะค่ะ แล้วก็เจอไพ่อันนี้ขึ้นมานะ แปลว่าตัวเขาอะค่ะ รักคุณมากๆ รักคุณซะจน ลุ่มหลงคุณถึงขนาดที่อยากที่จะ ให้คุณนะคะ รักเขาแค่คนเดียว ปรารถนาแค่ให้คุณน่ะไม่นอกใจเขา คือต้องมีเขาในหัวใจมองเขาแค่คนเดียวอะค่ะ ห้ามมองใครเลยอะ มันจะเป็นความหมายที่แบบ หึงหวงได้อะค่ะ แต่ถ้าหากว่าราชินีถือถ้วยคนนี้ค่ะ เขาตื่นรู้ในความรักความสัมพันธ์แล้วอะ ตัวเขาจะเป็นคนที่เข้าใจความรักได้ดี แล้วก็ จะหึงหวงแบบตัวเองมีเสน่ห์นะคะ หมายถึงจะไม่ลดคุณค่าความเป็นตัวเองลงไปอะค่ะ แล้วก็ไพ่ราชาถือถ้วยนะคะ ราชาถือถ้วยอะค่ะ จะเป็นคนที่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะ แล้วก็มีความรักที่รักเดียวใจเดียวได้เช่นกันค่ะ แล้วตัวเขาอะค่ะ จะเป็นคนที่รักใครก็มักจะใช้อารมณ์มาก ส่วนใหญ่อะค่ะ เขาอาจจะพูดเยอะมากเกินไป แต่ถ้าหากว่าตัวเขาตื่นรู้แล้วอะค่ะ เขาจะเป็นคนที่พูดน้อยลง แล้วก็จะฟังมากขึ้น แล้วมันทำให้ตัวเขาอะค่ะ เป็นคนที่น่ารักมากๆเลย แล้วเขาก็เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โรแมนติกมากๆ ชอบที่จะทำงานที่บ้าน แต่ว่าอารมณ์ของเขาอะค่ะ มันจะไหลไปตามน้ำอะค่ะ ถ้าหากว่าใครทำให้เขารู้สึกมีความสุข เขาก็จะรักคนนั้นค่ะ ถ้าหากว่าใครทำให้เขาไม่มีความสุขอะค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันอยู่ที่ไพ่แวดล้อมจริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าต้องการที่จะปรับความเข้าใจหรือพูดคุยกันนะคะ ก็จะเป็นความหมายที่ทำให้มีโอกาสได้พูดคุยกัน แล้วก็เกิดความเข้าใจในความรักความสัมพันธ์กันได้มากขึ้นค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ กรีนนี่เองก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่อยากจะรู้ความหมายเป็นพิเศษ แล้วก็ตัดสินใจที่จะเลือกซื้อไพ่นะคะ อย่างไรก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามและรับชม และพบกับกรีนนี่ทาโร่ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ